มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะเตรียมที่จะจัดให้บริการทางทันตกรรมโดยไม่คิดมูลค่านะคะแก่ประชาชนทั่วไปถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยจะเปิดให้บริการในวันที่ 2 เมษายนที่โรงพยาบาลทันตกรรมโดยจะเปิดรับบัตรคิวตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปหรือว่าจนกว่าบัตรคิวจะเต็มนะคะซึ่งการให้บริการในวันดังกล่าวก็จะมีบริการดังนี้ค่ะผู้ใหญ่สามารถที่จะเข้ารับบริการตรวจรักษาอุดฟันเปิดรับเพียงแค่180 รายขูดหินปูนหินน้ำลายนะคะ350 รายถอนฟันไม่จำกัดจำนวนค่ะผ่าฟันคุด60 รายส่วนถ้าเป็นเด็กทันตกรรมสำหรับเด็กนะคะเปิดรับเพียงแค่150 รายผู้ที่จะใช้บริการหรือว่ารับบริการฟรีสามารถที่จะไปติดต่อขอรับบัตรยื่นบัตรได้ค่ะแต่จะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะคะแต่ถ้าหากเป็นเด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีต้องมีผู้ปกครองไปด้วยส่วนกรณีผ่าฟันคุดผู้ป่วยจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีแล้วก็ต้องมีใบยินยอมแล้วก็นำบัตรประชาชนผู้ปกครองไปแสดงด้วยซึ่งผู้สนใจสามารถโทรศัพท์สอบถามกันไปได้ที่งานประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลทันตกรรมคณะทันตแพทยศาสตร์มอ 074 287 620 ในวันและก็เวลาราชการย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเขาจะให้บริการทางทันตกรรมฟรีให้กับประชาชนถวายเป็นพระราชกุศลนะคะเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันอังคารที่ 2 เมษายนนี้ที่โรงพยาบาลทันตกรรมมอ.หาดใหญ่ค่ะ